สวัสดีค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ Thank you for your applause. สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตกล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับงาน Style Bangkok 2025 และพื้นที่แห่งนี้งาน Style Networking Reception ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวด้วยนะคะ ดิฉัน Mim Pongsuda พรประภาค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้รับหน้าที่พิธีกรยืนอยู่บนเวทีนี้ต้อนรับทุกๆท่านค่ะ และสำหรับพื้นที่แห่งนี้ค่ะ เราอยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ ได้พบปะ ได้เจรจาธุรกิจ ภายใต้บรรยากาศอันแสนสบายนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีวงดนตรีขับกล่อมเพลงเพราะๆให้กับทุกๆท่านได้รับฟังนะคะ ไปจนถึงจบงานในวันนี้ของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และเนื่องจากวันนี้ค่ะมีผู้เข้าร่วมงานของเราเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะขออนุญาตดำเนินรายการสองภาษาควบคู่กันไป และต้องขออนุญาตกล่าวทักทายเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ So สวัสดี and good evening, all ladies and gentlemen and distinguished guests, executive from Ministry of Commerce, executive from the Board of Trade of Thailand, Style Bangkok Fair Organizing Committee, and friends from around the globe. At first, I would like to extend a very warm welcome to Style Bangkok 2025 and right here in this area, Style Networking Reception. So this evening is time for everyone to meet new people and to do business networking under the relaxed atmosphere and the nice music from a professional band that will stay with you until the end of the evening. And right now, it's time for us to officially kick off our evening. So ladies and gentlemen, please join me welcoming our guest of honor. แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านคะ ตอนนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้วนะคะ ที่เราจะเข้าสู่งาน Style Networking Reception อย่างเป็นทางการค่ะ